ก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะไว้ใช้ประกอบในการวิเคราะห์มวยไทยนะคะ ก็ วันนี้มาแบบรวบรัดนะคะวันนี้ตื่นสายนิดหน่อยนะพอดีเข้าไปใน จัดการเรื่องเติมเงินไว้กดมวยคู่นี้ด้วยนะ <laughs> ก็มาฟังข้อมูลมวยหลังชั่งดีกว่านะคะก็อย่าลืมนะผู้สนับสนุนรายการนะพักยก24 @py24 @py24 พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ต้องพักยก24ค่ะจบครบเครื่องเรื่องมวย คู่ที่1ตามข้อมูลหลังชั่งนะคะเงาอีทีปตท.ทองทวีเจอกับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวคู่นี้ชกพิกัด112ปอนด์ชั่งได้พอดีทั้งคู่นะดูจากรูปภาพหลังชั่งนะคะเตี้ยสั้นกว่ากันพอๆกันนะแต่ในรูปแคมารูนดูหนานะ ดูเตี้ยกว่าแต่ส่วนสูงตามข้อมูลวัดได้170เซนเท่ากันก็คือเท่ากันนะคะดูแข้งดูขานะพอๆกันนะคะ ก็ดูเงาอีทีดูได้สูงนะคะ แต่ความหนาอก หน้าอกนี่อยู่แคมารูนนะแต่เรทเปิด น่ากลัวมากๆนะคะก็ตามเพจทั่วไปเปิดเรทให้เงาอีทีเป็นต่อ 3-1 ค่ะแต่บางคนหนูเห็นในเพจเปิดไปถึง 8-1 อันนี้หนูว่าเขาเปิดเล่นๆหรือเปล่าคะบางทีโพสต์เห็นแล้วหนูก็ตกใจไม่ใช่ตกใจดิล้อเล่นกับความรู้สึกคนเชียร์มวยหรือเปล่า คู่นี้นะคะก็ยังยืนยันชอบเหมือนเดิมนะคะแคมารูนนะคะ ก็มีเข่าเหมือนกันแล้วเงาอีทีปีที่แล้วเมื่อปี67ชกตามภูธรก็เพิ่งแพ้เข่านะ ตามคลิปที่หนูฉายให้ดูนะเขาก็แพ้น็อก เข่านะลูกขวางหน้าดึงแทงขวางหน้าดึงแทงเพราะหนูเห็นคลิปนี้หนูก็เลยสืบลึกเข้าไปลึกเข้าไปที่แคมารูนแล้วแคมารูนก็ดันมี ลูกขวางหน้า แล้วดึงแทงขวางหน้าแล้วดึงแทงแล้วก็ ชนะน็อกมาหลายๆคนด้วยลูกเก่งของเขานะก็เลยมองว่ามวยรองก็มีโอกาสมีรูกินกันเหมือนกันแพ้ชนะไม่รู้นะคะ รู้แค่ว่าให้มันเป็นเกมกีฬาค่ะคู่นี้ลองไปค่ะ เปิดเรทมาแบบนี้นะคะของชอบหนูเลยนะคะแต่ถึงเวลายก4นะคะอย่าให้เห็นแบบเดิมนะคะว่า ยก4เวลานักมวยให้น้ำนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ามวยไทยนะจะ กลับมาฟื้นฟูได้นะคะจะไม่มีแบบว่า <laughs> พอต่อแพงๆ พอสู้ไม่ได้หรือยังไงไม่อยากจะจ่ายนะไม่เอานะคะแพ้คือแพ้ชนะคือชนะนะคะก็หนูก็ตั้งใจสืบมาให้คนรักน้องแบ๊วนะก็ดูตามข้อมูลมวยเลยนะคะเจ้าแคมารูนเขาก็มีลูกขวางหน้าแล้วดึงแทงขวางหน้าแล้วดึงแทงเขาก็ชนะลูกนี้มาหลายๆคนนะมวยสูงมวยสั้นกว่าเขานะคะ แล้วไฟล่าสุด ไฟที่หนูเอาคลิปมาโชว์ต้นๆนะจริงๆหนูว่าจะไม่ลงหนูเพราะว่าหนูก็เคารพ รัก ครูเก๋ไงจริงๆอ่ะหนูอ่ะต้องเชียร์ค่าย เพชรสำนึกอยู่แล้วไงแต่วันนี้เขาแพ้ชนะเขาไม่มีผลไงหนูก็เลยแบบว่า เอามวยรองมาพูดมาสืบดูไง ก็มองว่าเงาอีทีปี67นะเขาไปชกที่ภูธรไฟที่แล้วเขาก็แพ้ลูกนี้นะเข่ามวยเข่าตายเพราะเข่านะคะ เจอลูกเจอมวยเตี้ยสั้นด้วยนะแล้วชกที่ภูทรนะดึงคอลงมาขวางหน้าแล้วดึงแทงขวางหน้าแล้วดึงแทงแพ้น็อกไปนะเป็นลูกเดียวกันกับแคมารูนนะคะหนูก็เลยเอามาให้ดูค่ะคู่นี้ชอบมากๆชอบสุดๆแพ้ชนะไม่รู้รู้แต่ว่าให้แคมารูนเป็นมวยเทวดาค่ะเรทเปิดแพงนะคะต้องทำใจนะคะ ส่วนคู่2นะคะชกกัน112 ปอนด์นะก็ AJ เจอกับเพชรรุ่งโรจน์นะคะคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือสาย A เช่นกันนะคะก็ดูจากรูปภาพ ตามข้อมูลนะสูง170เท่ากันนะแต่ในรูปภาพนะก็เขาก็ให้เพชรรุ่งโรจน์นะเตี้ยกว่านะคะก็เหมือนกับว่าให้ไปลอง AJ นะคะก็คู่นี้เรทเปิดไม่แพงเท่าคู่หนึ่งนะคะ ก็หนูก็มองว่ากระดูกมวยแข็งโป๊กนะคะโอกาสที่ AJ จะชนะได้น้อยนะคะแต่เรทเปิดประมาณนี้นะหนูก็เลยมองเป็นมุมตามที่หนูคิดนะคะว่า AJ นะคะเขาการผ่านมวยน้อยที่สุดในรุ่นนี้นะแต่ฝีมือมวยเขาเก่ามากกว่าการผ่านมวยนะเขาอาจจะมีลูกฟุกนะคะเข้าไปถึงรอบลึกๆก็เป็นไปได้นะเพราะว่าโง่เฮงดีเหลือเกินนะคู่นี้ก็เล่นสายต่ำไว้ก็ดีนะคะแต่ก็ชอบไปตามข้อมูลมวยนะเพชรรุ่งโรจน์ ก็ยังยืนยันเหมือนคนอื่นนะคะแต่มวยมีแพ้ชนะได้นะเรทเปิดแค่นี้นะหนูมองว่าคู่นี้นะ กดน็อกไว้ก่อนนะอาจจะน็อกกัน 100% แต่ไม่รู้ใครนอนค่ะฟันธงค่ะ ส่วนคู่3นะคะวันนี้ใจเพชรมาเกิน1ปอนด์นะคะก็ชกกันพิกัด136ปอนด์นะวุฒิไกรวจักรวุฒิเจอกับใจเพชรสิงห์มาวินนะคะ ก็มุมน้ำเงินนะคะลด1ปอนด์ส่วนมุมแดงมาพอดีนะตามรูปภาพนะและข้อมูลเตี้ยสั้นกว่ากัน1เซนนะดูจากเนื้อตัวนะคะ วุฒิไกรดูเนื้อตัวดีมากๆนะคะก็ดีทั้งสองนะคะ เจ้าใจเพชรดูแน่นปึกเลยนะคะส่วนวุฒิไกรดูหนาตันนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันมากนะคะเตี้ยสั้นกว่ากันแค่1เซนนะคะการผ่านมวยวุฒิไกร50ครั้งส่วนใจเพชร60ครั้งแต่ความเป็นมวยนิ่งกว่ากันนะหัวไม่ใช่หัวจิตหัวใจดิหัวใจนี่หนูมองว่าใจเพชรก็ดีๆพอๆกันนะแต่ความนิ่งความเป็นมวย การมีเหลี่ยมมีทรง IQ เยอะกว่านิดๆก็คือวุฒิไกรนะคะก็ตามเชิงที่หนูสืบมานะถ้าใจเพชรเข้ามาแบบหลวมๆนะเข้ามาแบบว่าบูสู้ดีแบบขยันออกอาวุธแล้วแบบ หนูมองว่าจะแพ้เหลี่ยมแพ้ทรงนะคะก็มีลูกเดียวนะที่วุฒิไกรเคยแพ้มานะคะคือถูกคีบแขนไว้เอาอยู่เลยนะคะออกอาวุธไม่ได้ตวงทรัพย์ก็เลยชนะไปนะคะก็มองมุมนี้นะเพราะว่าเขาเป็นมวยอาวุธจุกจิกหลากหลายนะคะ ส่วนใจเพชรนะคะถ้ามาแบบนิ่งๆนะคะมานิ่งๆแล้วอาวุธเขาเป็นคนขยันอยู่แล้วเป็นมวยขยันอยู่แล้วหัวจิตหัวใจบู๊สู้ดีอยู่แล้วนะถ้าเขามานิ่งๆนะหนูก็มองว่าเราก็ค่อยออกแบบไปดีๆมวยคู่นี้ยากนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแบบขยันออกอาวุธรัวๆๆๆนะเข้าทางวุฒิไกรแน่นอนค่ะคู่นี้ชอบไปที่วุฒิไกรค่ะจะเป็นฝ่ายชนะแต่ก็ดูในเกมด้วยนะเพราะคู่นี้ยากหนูก็เอาทางมวยมาให้ดูหลายๆคลิปแล้วนะคะ และคู่สี่คู่เอกของรายการนะฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นเจอกับปานเทพศิษย์หนุ่มน้อย คู่นี้ชกพิกัด 123 ปอนด์นะฉัตรพลอยมาเกิน 0.2 นะ ส่วน ปานเทพมาพอดีค่ะ ตามข้อมูลนะคะเตี้ยสั้นกว่ากัน 11 เซนนะคะ ปานเทพสูง 180 นะ ส่วนฉัตรพลอยสูง 168 หรือ 60 169 นะ หนูก็พากเขาเลยนะคะ ก็มารัวๆเลยนะ แต่ข้อมูลหนูก็สืบดีจนหนูจำได้ทุกอิริยาบถของนักมวยแล้วนะคะ ก็วันนี้นะก็ชอบไปที่ฉัตรพลอยนะคะ ลด 0.2 ปอนด์นะคะ ดูรูปร่างเนื้อตัวนะหนาตันนะคะ ส่วนปานเทพสูงเพรียวผอมนะคะ ดูแข้งดูขานะ ก็ดูดีทั้งคู่แต่ดูปานเทพดูผอมลงนะคะ ก็เคยแพ้ชนะกันมาวันนั้นนะ มองว่าแพ้ลูกฉัตรพลอยแพ้ไปปลายแพ้ขาดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยเขาแบบว่า ต้นๆนะเขาเป็นต่อเขาแบบชกได้ดีเหมือนจะชนะแล้วนะ แต่มั่นใจในตัวเองสูงไม่ค่อยออกอาวุธถอยอย่างเดียวนะ แล้วปานเทพเขามีความพยายามกระหายชัยนะคะ ก็เดินบี้บทเบียดเอาจนราคาเลทข้ามมาที่เขาแล้วทีนี้พอฉัตรพลอยจะมาวิ่งตามมวยถอยแล้วออกอาวุธอะเขาไม่ถนัดในการวิ่งตามไงเขาก็เลยแพ้ไปช่วงปลายๆวันนี้นะ มองว่าไฟที่แล้วไม่ได้แพ้อาวุธมวยหรือบอบช้ำอะไรเลยนะ แพ้แค่ว่าขี้เกียจออกอาวุธนะ วันนี้จะขยันน่ะ มวยมีแพ้ชนะกันได้แต่มองว่า คู่นี้หนูชอบฉัตรพลอยมากๆนะ ชอบสุดๆนะเขาเคยแพ้มาเขาต้องรู้ทางแพ้นะว่าเขาจะชกแนวไหนถึงจะชนะฟันธงค่ะ สำหรับมวยชอบหลังชั่งวันนี้นะก็ไม่มีอะไรมากดูจากรูปภาพเนื้อตัวนะคะ ก็ข้อมูลมวยก็เตี้ยสั้นกว่ากันเท่ากันนะคู่1คู่2 170 เซนก็ดูในรูปภาพนะคะ ก็ไม่มีอะไรแตกต่างนอกจากคู่2นะคะที่เขาให้เจ้าเพชรรุ่งโรจน์เตี้ยกว่านะคะ ก็ตามนี้นะคะตามที่ใครติดตามมาก็น่าจะรู้แนวทางของหนูนะว่าหนูชอบพูด เกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยๆนะหนูก็ไม่อยากพูดเยอะบางทีหนูก็เกรงใจผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะบางทีหนูพูดเล่นๆอย่างเงี้ยมันดูเหมือนไร้สาระเหมือนไม่มีกาลเทศะนะก็เลยไม่อยากพูดบ่อยๆนะคะก็ชอบไปตามใจตัวเองเลยนะส่วนแนวทางนะฟังไปหลายๆท่านนะคะแล้วก็เอามาตัดสินใจเอาเองเงินในกระเป๋านะคะอย่าเชื่อหนูทุกอย่างนะคะหนูก็ทำเต็มที่แล้วนะคะก็ คู่ที่1นะคะชอบไปที่แคเมรูนมวยรองนะเปิดเรทแพงจังเลยนะคะก็เห็นเรทแพงๆหนูก็รู้สึกท้อนะคะแต่ใจมันรักแล้วนะคะก็ สืบมาดีแล้วนะก็มองว่ารูนี้อาจจะมีโอกาสนะแพ้ชนะไม่รู้ชอบไปที่แคเมรูนค่ะและคู่2ก็ชอบไปที่ เพชรรุ่งโรจน์นะกระดูกแข็งโป๊กนะแต่คู่นี้หนูมองว่าจะน็อกกันนะไม่รู้ใครจะน็อกนะแอบคิดในใจนะว่ารูปร่างเนื้อตัวของเจ้า เอเจนะโง่เฮงดีนะเขาอาจจะฟุกเข้าไปถึงรอบลึกๆก็ได้นะ มวยกระดูกหรือไม่กระดูกมันไม่เกี่ยวนะเวลาที่แบบ ว่าโดนหมัดโดนอะไรจังๆมันหล่นได้ทุกคนค่ะ และคู่3นะก็ชอบเหมือนเดิมนะชอบไปที่ความเป็นมวยนิ่งกว่าดีกว่านะคะถ้าใจเพชรนะมาแบบนิ่งๆนะคะออกแบบไปตามที่หนูแนะนำนะคะลูกคีบแขนนะถ้าคีบแขนวุฒิไกรนะส่วนใหญ่นะที่หนูดูก็มีคลิปนี้แหละที่สู้กับตวงทรัพย์นะที่เขาแพ้แบบออกอาวุธไม่ได้ก็คือแพ้นะคะ ถ้าเขาออกอาวุธได้ความหลากหลายเขานะจะพาเข้าป้ายค่ะและคู่4นะชอบไปที่ ฉัตรพลอยนะชอบมากๆนะคะเคยแพ้มาแต่วันนี้จะชนะค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ